สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมกล้วยไม้ในตระกูลสิงโตนะครับ ในโรงเรียนของผมก็จะไม่ค่อยมีกล้วยไม้ในตระกูลสิงโตนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้สะสมกล้วยไม้ในตระกูลนี้นะครับ จะมีอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับ ที่ผมเห็นถึงความแปลกสวยงามนะครับ ผมจึงหามาปลูกนะครับ ซึ่งสิงโตที่ผมจะพามาชมนะครับ ก็จะเป็นสิงโตในตระกูลรวงข้าวนะครับ แต่เป็น รวงข้าวจิ๋วนะครับ จะมีความจิ๋วทั้ง ดอกและลำต้นใบของเขานะครับ รวงข้าวชนิดนี้นะครับ มีถิ่นกำเนิดในภาคใต้นะครับ ผมได้มาจากจังหวัดพังงานะครับ เป็นรวงข้าวที่มีความสวยงามนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรวงข้าวที่มีต้นจิ๋วนะครับ เล็กกว่ารวงข้าวปกติเยอะนะครับ ลักษณะเด่นคือใต้ใบของเขาจะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนจะเป็นสีเขียว ใต้ใบจะเป็นสีม่วงนะครับ ช่วงนี้เขาก็ออกดอกกันมาเยอะนะครับ ดอกของเขาเป็นสีเหลือง สีเหลืองทองเลยนะครับ มีความสวยงามมากๆนะครับ ออกดอกเต็มกอเลยครับ จากที่ผมสังเกตนะครับ สิงโตรวงข้าวชนิดนี้นะครับ จะพบเฉพาะแถบจังหวัดพังงากระบี่นะครับ ลักษณะจะคล้ายกับสิงโตรวงทองนะครับ คือดอกจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะครับ และใบของเขาก็จะเป็นสีม่วงใต้ใบนะครับ เหมือนกันครับกับสิงโตรวงทองครับ แต่ชนิดนี้นะครับ ต้นของเขาจะจิ๋วมากๆนะครับ น่าจะเป็นสิงโตรวงทองจิ๋วนะครับ เป็นสิงโตรวงข้าวที่ ไม่ค่อยพบเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรวงข้าวพันธุ์ปกติธรรมดาที่ต้นจะมีขนาดใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยเห็นสิงโตรวงทองจิ๋วแบบนี้นะครับ เวลาเขาออกดอกพร้อมกันทั้งกอก็สวยงามมากๆนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกล้วยไม้ในตระกูลสิงโตนะครับ ดอกของเขาทั้งนั้นเลยนะครับร่วง ที่บานมานานก็ร่วงนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกทุกวันนะครับ โดนน้ำฝนเขาก็จะร่วงนะครับ เหลืออยู่อีกหลายช่อนะครับ เป็น กล้วยไม้ที่น่าสะสมนะครับ สิงโตจากทางใต้ต้นจิ๋วแบบนี้นะครับ สำหรับผู้ที่สะสมกล้วยไม้ในตระกูลสิงโตนะครับ หามาสะสมนะครับ ดอกของเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะครับ ลักษณะลำต้นใบเขาก็สวยนะครับ ใบใต้ใบสีม่วงนะครับ นี่นะครับ การปลูกเลี้ยงก็ปลูกเลี้ยงไม่ยากนะครับ กล้วยไม้สิงโตเป็นกล้วยไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายจะชอบชื้นนะครับ ชอบน้ำชอบชื้นนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแห้งๆเขาก็จะแห้งตายนะครับ เพราะว่า กล้วยไม้ส่วนใหญ่นะครับ จะชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ หากแห้งเกินไปเขาก็จะแห้งตายนะครับ ถ้าชื้นไปเขาก็จะเน่านะครับ เลี้ยงในที่ร่มลำไรนะครับรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ สองถึงสาม วันครั้งนะครับ เขาก็จะแตกกอสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เมื่อถึงฤดูกาลให้ดอกของเขานะครับ เขาก็จะให้ดอกฟูเต็มกอแบบนี้เลยนะครับ มีความสวยงามมากๆนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสิงโตรวงข้าวจิ๋วนะครับ ดอกสีเหลืองทองนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ